เด็กน้อยตัวป่วนตื่นแต่เช้าอีกแล้ว ป้าลุงเอ้ย ตื่นมายังตี 4 ซุมื้อนี่บ่ ฮะ สบายดีก่อน สบายดีเด้อป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน สบายดีเด้อ เฮ็ดแนวใด สบายดีก่อนลูกหล่ะ สบายดี สบายดี ทูจ้านี่ ทูจ้านี่ ทู โดย ทูจ้า ลงบ่ ลงทูจ้าบ่มื้อนี้ ลงบ่ ลงใส่บาตรบ่ ลงทูจ้าบ่ หือ ลื้อ โอ้ย ตื่นแต่ตี 4 แม่ แม่อยู่ ว่า ให้คือลื้อแท้นี่นะ บ่ มันเป็นหยัง หืม มันเป็นหยัง ปุ้ง มัดไข่บ่ หืม เต้นให้เบิ่งแหน่ เต้นให้เบิ่งดีกว่า เฮ็ดอะไรเต้น อ๋อ ฉันบอก บ่มีเสียงเพลงก็เต้นไล่อันนี้เนาะ ตืด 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 เคี้ยวแท้ลูกพ่อบุญนี่บ่ ฮะ เคี้ยวบ่ สิหนีบให้ เออ บ่หนีบ บ่หนีบ แม่หนีบเด้อ งามบ่ งาม ขอ ขอ ขอก่อน เออ ขอ โอเค อ่ะ ทู โดย ทูจ้ากัน ช่างเด้ หมาน้อยเอ้ย คันแข้วเลย หัวฟูตุงจึง หัวฟูดึงจึง มา ใส่พ่อเลย ใส่พ่อเลย ฮ้องเอาดู ฮ้องเอาดู พ่อเหรอ พ่อเอ้ยเหรอ บ่มาง่ายบ่ สิเข้าลาวได้อยู่พี้นั่นสิดอก สิเข้าดาวได้จ้ะ ฮ้องพ่อดู พ่อเอ้ยจ้ะ ป้า ฮ้องดูจ้ะ ป้าหรือพ่อ เอาตัวใด
นี่
นี่
นั่น
พ่อ พ่อดู ฮ้องแม่ดูค่ะ แม่ แม่เอ้ย เว้าดู เว้าหน่อยกว่า เว้าหน่อยแม่ เว้าหน่อยแม่ ลืมเด้อบ่ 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 คิดถึงฮ้องแม่ แม่อยู่ แม่บ่ดิ้นนำ แพงแม่จ่อยบ่ หึ แพงแม่บ่ บ่ลูก มา มา มาเลย ทูจ้านี่เฮ็ดอะไรลูก เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร เออ ทูจ้าพระบ่ เฮ็ดซั่นบ่ เฮ็ดอะไร ก้มลง ก้มหัวลง ก้มหัวลง ลงบ่ ลงทูจ้าบ่ หืม ลงบ่ ลงทูจ้า หืม ทูจ้า อยู่วัดเลย เออ ลงใส่บาตรเลย ทูจ้า <laughs> ลงบ่ ลงบ่ ทูจ้า ทูจ้าอยู่ไส
ไปแล้ว
ไปแล้ว ทูจ้า
ทูจ้า ไปเลย
ฮ้องดังแท้ ใช่อาทองเด้ ใช่เฮือนอาทอง อาทองลงทูจาเลยน่ะ ไปบ่ ไปบ่ ฮะ ฮ้องให้เลาได้ยินบ่
อิ่ม
อิ่มหยังลูก อิ่ม อิ่มกินแม่มนะ
ไม่ได้
อิ่มแม่มบ่
แม่ม
แม่ม อิ่ม อิ่ม อิ่มกินแม่มนะ
อิ่ม
อิ่ม บ่กินอีกบ่ บ่ อิ่ม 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 นี่ บ่ได้กินหยังก็อิ่ม กินแต่นมก็อิ่ม ข้าวก็บ่กินอันนี้ บ่ มีแต่อิ่มกับอิ่มอันนี้ อิ่ม กินอีกบ่ กินอีกบ่ อิ่มบ่ลูก กินเยอะแท้ น่ะ พาลง พาลงทูจาเลย ลุกได้ไหม พาไปทูจาเลยแล้วนะ ฮ้องอยู่ ฮ้องอยู่ พาอะ ฮ้องไหม ฮ้องไหม ฉันอยากไปนำพานะ วะ วะ วาสนา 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 นี่ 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 โอ้ พ่อนบ่นะ พ่อนบ่นะ ไปเลย วะ วาสนา กินบ่นี่ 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 อิ่มบ่ กินบ่นี่ กินบ่ อิ่ม อิ่มนะ หืม กินบ่คะ กินบ่แมมนี่ เพิ่นว่าอิ่ม เพิ่นว่า ฮะ อิ่มเด้ อ้าว เฮ็ดหยังแข็งน่ะ ออก ไปแล้ว อาทองไปแล้ว มา ไปแล้ว อิ่ม วาสนาเอ้ย วาสนา เฮ็ดหยัง แม่มยังนะ เบิ่งหาแม่ เบิ่งหา เบิ่งหา ฮะ เบิ่งหา มาให้แม่เบิ่งดูหา อีหล่าเอาหยังน่ะ น่ะ ของดินลูกนะ ว่า ฮัลโหล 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 ขอก่อน ขอ ขอก่อน ขอ บ่ ขอก่อน ขอนำแม่ก่อน ขอแน่ บ่ยอมขออีก เออ ขอก่อน ขอ ขอแน่ เออ ขอแน่ เดี๋ยว ขอ ขอก่อนลูกละ <laughs> ธุจ้า ธุจ้า ธุจ้างามๆ
ใจ
ลุกมาก็นั่งเล่นผู้เดียวเพิ่นจอๆ แจๆ สาวหัวฟูเอ้ย ยาย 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 หั่น ไผโทรมาน่ะ พ่ออยากโทรมาน่ะ ฮับหน่อยไหม พ่อบุญโทรมายังน่ะ หั่น ไผโทรมาน่ะ ยาย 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 เน็ตหมดแล้ว เปิดใหม่ เปิดใหม่ เอาเต้นมานี่ เน็ตหมดแล้ว เน็ตหมดแล้ว ວາສະໜາ ວາສະໜາ. ວາສະໜາ.
ໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ. ໄປໃສລູກ?
ໄປ.
ຫຼືວ່າໄປກິນໝາກແຕງຢູ່ນາຕູ້? ຫື? ໄປບໍ່? ເອີ ມັກແຕ່ເພງນີ້ບໍ່ລູກ? ຮະ ຄາວດຽວເບິດເລີຍ. ຢາ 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 ຢາກະ. ຫັ້ນ ມັນມາແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້. ຢ່າເພິ່ງກົດມັນເນາະ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ເອົາແມ່ ແມ່ ແມ່.
ໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ. ຕຶງ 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 ຕຶງ. ຈຸ້ມ ໄປລູກໄປ ໄປຫົດໝາກມ່ວງເຮົາໄປ ວາສະໜາ. ວາສະໜາ ໄປ ໄປ ມາທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ໄປ ໄປ ແມ່ພາໄປແລ້ວ ໄປ ພາໄປຫົດໝາກມ່ວງເຮົາໄປ. ຈັກຊິຈັບບໍ່ຈັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫົດນ້ຳຊຸມື້ຕອນເຊົ້າຕອນແລງ.
ขอก่อน ขอก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าไวๆ งามๆ สบายดีก่อนไวๆ แม่สิจบคลิปแล้วไว เดี๋ยวแม่เอาให้ แม่เอาให้ ทุจ้าก่อน วาสนา ทุจ้า เฮ้ย เสียงหยังนั่น ปี๊กว่ะ เสียงหยังน่ะ สบายดีงามๆ ก่อนลูกอะ สบายดี ทุจ้างามๆ ทุจ้าก่อน ดิ้งหน่อย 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 แก้มแตกแท้ แม่นบ่ ป้าจ่อยบ่ทาเลยพี่น้องเอ้ย บัสลีนอันนั้น ป้าจ่อยก็ทา ครีมทาผิวก็ทา เบบี้ออยล์ก็ทา แต่ก็แตกคือเก่า บ่ทนลมมื้อนี้ ก็เพิ่นเป็นหวัดแน่เด้ เป็นหวัดแล้ววันนั้นเฮาเช็ดขี้มูกแล้วมันอยาก เวลาเพิ่นเช็ดเองนะ ต้วยสินะ แล้ววันนี้นะแก้มแตก ว้าย แก้มมัน แก้มลูกเจ้าผู้เดียวก็แตกจ้า มาดิบ่รู้ ฮ้องพ่อดู ฮ้องพ่อให้ลาวชื่นใจอยู่ ลาวเบิ่งคลิปนะ พ่อสิดอก เว้าอยู่ พ่อ พ่อ ว้าย ลืมแล้วนี่ เฮ้ย ลืมพ่อแล้วนี่ เฮ้ย ลืมแล้ว ลืมแล้ว ฮ้องไว้ ฮ้องไว้ ฮ้องไผเป็นแน่นะ พ่อ แม่ เว้าอยู่ พ่อ แม่ ฮะ เสียงหยังนะ ปีกปีกว่ะ พ่อจัก ป้าป้าว่าจัก ฮ้องเอาดู ฮ้องเอาดู พ่อเหรอ พ่อ แม่เหรอ บัดเพิ่นบ่อยากเว้า ป่ะซะ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ป้าลุงเอ้ย FC ทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเลย ที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ทุจ้าในลูกเอ้ย แล้ว